เมื่อป๋า Daron Malakian ไปเซอร์ไพรส์แฟนเพลง หนึ่ง กันยายนที่ผ่านมา Daron Malakian มือกีตาร์จากคณะสีอบสะเดาป๋า Daron เล่าให้ฟังว่าแกกำลังยืนถ่ายรูปอยู่ที่สนามเบสแล้วบังเอิญได้ยินเพลง
บอล
Needles ดังมาจากบาร์ฝั่งตรงข้ามซึ่งชื่อบาร์ว่า
ข้าม
Cubby Bears อยู่ในเมืองชิคาโกป๋าพร้อมทีมงานก็ตัดสินใจเข้ามาในบาร์แห่งนี้
โก
และได้พบกับวงชื่อว่า Peephole กำลังเล่นเพลง Needles อยู่เมื่อป๋าถึงหน้าเวทีทั้งวงและคนดูก็เซอร์ไพรส์และดีใจกันมากๆป๋าแกบอกไหนๆก็ไหนๆแล้วขอทำเซอร์ไพรส์ด้วยการขึ้นร่วมแจมร้องเพลง
อยู่ มา
Cicero กับวง Peephole นี้ด้วยกันและนี่คือบรรยากาศที่ป๋า
กัน
Daron ได้ร่วมแจมกับวงนี้ไปดูกันเลย วง Peephole ก็ออกรสออกชาติกับป๋า Daron ได้แบบม่วนจอยสุดๆเลยทุกคนน่าจะมอบความสุขให้กับคนในผับได้เป็นอย่างดีป๋า Daron ก็ทิ้งท้ายไว้ว่าทั้งผมและคนดูที่อยู่ในผับจะไม่ลืมค่ำคืนที่วิเศษแบบนี้แน่นอน